มาแซ่บนะครับพี่น้องเอ้ย ตำซั่วนะครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ้ยคืออยากกินตำซั่วครับพี่น้องพี่ใส่ข้าวปุ้นซั่ว ใส่ตีนไก่นำจักหน่อยพี่น้อง อื้อหือ พลาดบ่ได้เลยนะครับพี่น้องมันต้องมีของโปรดต้องมีตีนไก่ใส่ลงไปนำนะครับพี่น้อง ตำซั่ว ถาดน้อยๆนะครับพี่น้องเอ้ย แกมผักสลัดกรอบๆคืออยากครับพี่น้อง อื้อหือ ติวเส้นข้าวปุ้นมาจัดครับ อื้อหือ ใส่พี่น้อง ตีนไก่บัน จัดครับ